COD ของ VIP Stock กันนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเรามีระบบ VIP Stock ที่อำนวยความสะดวกให้กับนักธุรกิจนะครับ Happy MM ได้อย่างง่ายดายมากๆ มันเป็นยุคที่เราเองเนี่ยคือก็ไม่นึกถึงว่ามันจะสบายได้ขนาดนี้นะครับ มีคนเก็บดูแลรักษาสต็อกให้มีการส่งของให้เราเรียบร้อย ส่งรายชิ้นให้เราได้อีกด้วย โอ้โห มันสุดยอดมากๆ มาดูดีกว่าว่าถ้าเราเองจะส่งแบบเก็บ COD เราจะทำอย่างไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยให้เรามาที่เมนูด้านบนนะครับ และสังเกตคำว่า VIP Stock นะครับ แล้วก็ให้หาเนี่ยครับหัวข้อที่ 0.8 ที่เขียนว่าลงทะเบียน COD ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือในส่วนตรงนี้ให้เราเลือกครับ ตัวที่จะ Verify นะครับ เป็นพาสปอร์ต เป็นเอกสารทางธุรกิจนะครับ หรือว่าเป็นบัตรประชาชนนะครับ ก็เลือกเอานะ ตรงนี้ผมเองเลือกเป็นบัตรประชาชน แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์เข้าไป ตามด้วยอีเมลที่เราลงทะเบียนนะครับ แล้วก็กรอกในเรื่องของการ Verify ในเรื่องของเลขบัตรประชาชนลงไปตรงนี้ ส่วนรูปบัตรประชาชนครับ เราจะใช้รูปที่จับ บัตรประชาชนนะครับ เพื่อยืนยันตัวตนในลักษณะแบบตัวอย่างในรูปเลยนะ ให้เราทำการอัปโหลดรูปบัตรประชาชน แล้วก็รูปหน้าบัตรประชาชนด้านหน้าของเรานะแบบนี้นะ หลังจากนั้นครับให้เรามาใส่ Book Bank ครับเลือกธนาคารครับว่าเราจะเป็นธนาคารอะไร แล้วก็ใส่เลขธนาคารลงไปนะครับ แล้วสาขาเนาะแล้วก็สาขา name ตรงนี้นะครับ หลังจากเรากรอกข้อมูลธนาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลือกธนาคารให้ถูกนะครับเลขบัญชีให้ถูกต้องตรวจสอบให้ถูกก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการอัปโหลด Book Bank ของเราหน้าตาอย่างนี้เลยนะกดอัปโหลดเข้าไปนะครับเพียงเท่านี้ครับให้เรากดยอมรับด้านล่างนะครับ ยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กด Register ตรงนี้นะครับ ระบบจะแจ้งเตือนเราอีกหนึ่งครั้งให้ confirm ในการตรวจสอบชื่อนามสกุลให้ถูกต้องนะครับ เราก็เลขธนาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อกันการผิดพลาด แล้วก็ในเรื่องสาขาต่างๆต้องย้ำเรื่องของเลขแล้วก็ธนาคารนะครับ ตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับ ถ้าตรวจสอบว่าถูกต้องแล้วนะครับให้กด save ได้เลยนะครับ ระบบก็จะทำการยืนยันข้อมูลให้กับเรานะครับ กับทาง ShipPop ก็คือระบบเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ใน 1-3 วัน หลังจาก Verify เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องรอนะ แปลว่าถ้าใคร ลงทะเบียนแล้วเนี่ยให้รีบนะฮะรีบมายืนยันไว้ก่อนนะเพื่อที่จะทำการส่ง COD กับ ShipPop นะฮะตรงนี้นะครับกับเขาได้นะครับในส่วนตรงนี้เพราะว่า ShipPop เนี่ยเขาจะเป็นขนส่งที่รวมขนส่งหลายขนส่งอยู่ในที่เดียวกันด้วยนะครับ ก็ถ้าเรียบร้อยแล้วก็รอครับรออนุมัติแล้วเราก็สามารถเข้าไปใช้ระบบได้ ก็เป็นการเสร็จสิ้นในเรื่องของลงทะเบียนการจัดส่งแบบ COD นะครับก็ถ้าท่านใดต้องการข้อมูลสอบถามก็สามารถเข้ามาสอบถามผ่านช่องทางไลน์ที่อยู่ด้านล่างได้นะครับหรือใครเองต้องการอยากเป็น partner กับบริษัท Happy MM สนใจในเรื่องของการเป็น VIP Stock ที่มันสะดวกสบายขนาดนี้นะมีระบบอำนวยความสะดวกให้เรา นะระบบหลังบ้านหน้าบ้านระบบวิเคราะห์ข้อมูลสรุปค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะถ้าเรื่องความทันสมัยก็ต้องยกให้เขาเลย Happy MPM นะครับใครต้องการเป็น partner ก็ทักเข้ามาสอบถามผ่านไลน์ด้านล่างหรือโทรเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน